รอดได้ไง หลาน ถูกจับ คดียาที่ด่านแล้วก็ซัดทอดลุงทันทีคลิปนี้ฟังกันครับ พบกับทนายโจในช่อง ทามิกา เช่นเคยครับคลิปนี้เป็นคลิปที่4 EP 4 ครับที่มีเรื่องราว ดีๆเกี่ยวข้องกับการทำคดียาเสพติด ที่ศาลได้มีคำพิพากษายกฟ้อง มาเล่าสู่เพื่อนๆฟังครับข้อเท็จจริง ในคดีนี้ก็คือว่าหลาน ขับมอไซค์มาแล้วก็มาเจอด่าน นะครับมาเจอด่านด่านเขาก็ขอตรวจมีพิรุธ เมื่อมีพิรุธเขาก็ค้นปรากฏว่ามียาเสพติด อยู่เบาะใต้เบาะมอไซค์ ประมาณ 600-700 เมตร นะครับจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ก็ทำการจับกุมและตรวจฉี่มีฉี่ สีม่วง ครับเพื่อที่จะไปดำเนินคดีขณะที่จับกุมที่ด่านนะครับ ก็มีสายโทรเข้ามา โทรศัพท์ ของหลานนะครับโทรเข้ามา ใน ชื่อคนที่โทรเข้าเนี่ยนะครับระบุว่า R นะครับระบุว่า R จากนั้น ทางตำรวจก็ซ้อนแผนโดยการ โทรให้หลานเนี่ยโทรกลับ ปรากฏว่าสายนั้นไม่รับ นะครับเมื่อไม่รับก็ สอบถามทันทีเลยนะครับว่า อาชื่ออะไรอะไรยังไง ซึ่งทางหลาน ก็ซัดทอดทันทีว่าอาชื่อนายก นะครับอาชื่อนายก ใช้วานให้มารับยาเสพติดที่ตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้แล้วจะให้โอนเข้าบัญชีนี้หากได้เงินแล้วจะให้โอนเข้าบัญชีนี้ นะครับให้โอนเข้าบัญชีนี้แล้วก็ มาถูกจับซะก่อน นะครับหลังจากไปรับยามาแล้วก็มาถูกจับนี่คือข้อเท็จจริงโดยคร่าวๆ ทางตำรวจก็นำผู้ต้องหา นะครับนำหลานเนี่ย ไป มอบให้พนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดี พนักงานสอบสวน ก็สอบสวน นะครับสอบคำให้การทาง ตัวหลานก็รับสารภาพแล้วก็บอก บันทึกคำให้การทันทีเลยครับว่าอาเนี่ยใช้มาให้รับตามที่ พูดในชั้นจับกุมไว้ นะครับว่าอาเป็นคนให้มารับยาเสพติด ทางฝ่ายพนักงานสอบสวนก็ รีบขอหมายจับ นะครับรีบขอหมายจับ แล้วก็ไปดำเนินจับกุมอา อันนี้จะสมมุติให้เป็นนายก นะครับแล้วก็ทำการจับกุมมาพร้อมทำเรื่อง ขอริบทรัพย์นะครับ ขอริบทรัพย์พวก ที่ได้มาจากการ ค้ายาเสพติดนี่นะครับก็ขอรีบ พ่วงไปด้วย ครับเมื่อทั้งหลานทั้งอา ก็ถูก จับกุม นะครับ แล้วไม่อนุญาตให้ประกันตัวเนื่องจากเมื่อก่อน นะครับปริมาณยาถ้าเกินกว่า200เม็ด หรือ300เม็ดหรือ400เม็ดเนี่ยประมาณนี้ครับทางฝ่าย ก็จะไม่อนุญาตให้ ทางศาลนะครับจะไม่อนุญาตให้ประกันตัวอันนั้นคือเมื่อก่อน นะครับ และ การประกันตัวก็สุดแสนจะยาก ทั้งคู่ก็ได้ไปอยู่ใน เรือนจำ ครับทนายความก็ได้ไป มารับคดีในช่วงที่ เขาฟ้องมาแล้วนะครับเขาฟ้องมาแล้ว ฟ้องมาแล้วแล้วก็มาอยู่ใน ชั้นพิจารณาคดี ไม่ได้ไปอยู่ในชั้นแต่ชั้นจับกุมชั้นอะไรนะครับ ทีนี้เมื่อเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นการซัดทอดโดยทันทีทันใดเนี่ยนะครับ มันก็ ฟังได้ยากนะครับที่จะแก้ อีกทั้งมีโทรศัพท์เข้ามาระบุชื่อเป็นอาขณะที่ตำรวจกำลังจับกุมอยู่นี่นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องยากที่จะแก้ได้เหมือนกัน แต่ทีนี้ วิธี ที่จะมามองว่าเราจะแก้ไงก็คือเอาละว่าการซัดทอดเนี่ย นะครับเขาซัดทอดทันทีทันใดความน่าเชื่อถือก็สูง นะครับเราก็ต้องหาจุดที่จะเป็นว่าที่ไฮไลท์นะครับคือว่าไอ้ที่โทรมาเนี่ย ที่ระบุว่า R เนี่ยเป็นใคร กันแน่นะครับจุดที่เราจะโฟกัสเข้าไป อันที่สองก็คือ การ ที่ตำรวจโทรกลับไปแล้วไม่มีใครรับสาย เพราะนั้นเราต้อง ซักค้านให้ได้ว่า อาเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นใครกันแน่ใช่อาโทรหรือเปล่าหรือใครโทร นะครับ นี่คือไฮไลท์หลักๆที่เราจะต้อง พิสูจน์แล้วก็หักล้างพยานโจทย์ให้ได้ว่า หนึ่งละไม่ใช่เราโทร นะครับไม่ใช่เราโทร แล้วก็ ไม่มีหลักฐานข้อความ ในการ โทรศัพท์เนี่ยว่าพูดคุยกันยังไงก็ไม่มี หลักฐานการพูดคุยนะครับหมายถึงว่าเนื้อหาของการพูดคุย นี่คือโฟกัสมาทางนี้ แล้วเราก็ต้องสืบหักล้างเข้าไปให้ได้ว่า โทรศัพท์เครื่องนี้ไม่ใช่เราโทร อันนี้คือแนวทางที่จะสู้คดี นะครับ นั้นเมื่อ พยานโจทก์ มาเบิกความในคดีนี้ นะครับในชั้นสืบพยาน เขาก็จะมีตำรวจผู้จับกุม นะครับมันก็จับกุมมาเล่าไปตามท้องเรื่อง แล้วก็มีพนักงานสอบสวน หน้าเบิกความ ครับ มันมีไฮไลท์อยู่ตรงที่ถามผู้จับกุมนะครับถามผู้จับกุมเพราะคดีนี้เนี่ย ตัว คุณอาเองนะครับอาเองก็ปฏิเสธมาตั้งแต่ แรกเลยตั้งแต่ชั้นจับกุม ชั้นคำให้การในชั้นตำรวจนะครับแล้วก็มาปฏิเสธในชั้นศาล นี่มันมีเอกสารตัวหนึ่งซึ่งทางทนายความไม่สามารถที่จะได้เห็นมาก่อนนะครับอันนี้เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าเอกสารทางฝ่ายโจทก์เนี่ยในคดีอาญา ทางฝ่ายทนายจะไม่มีโอกาสได้เห็นก่อนนะครับเราจะไปเห็นตอนที่เขานำเสนอในวันที่สืบพยานของพยานโจทก์แต่ละปาก นะครับเช่นผู้จับกุมก็จะมีบันทึกการจับกุมมีแผนที่เกิดเหตุมีอะไรเขาก็จะนำเสนอเข้ามานะครับ ทีนี้ มันมีเอกสารตัวหนึ่งที่ศาลได้มองว่ามันก็เป็นพิรุธ ที่บอกว่า เอกสารที่ทางฝ่ายจับกุมทำขึ้นบอกว่าเป็นหลักฐานการสืบสวนแต่หลักฐานการสืบสวนเนี่ย นะครับก็ระบุว่า ทางฝ่าย อาเนี่ยหรือจำเลยที่ถูกฟ้องเนี่ยนะครับ ได้รับสารภาพว่าได้ไปใช้วานให้หลานเนี่ยไปเอายาจริงแล้วลงชื่อเจ้าหน้าที่ผู้บันทึกแต่ไม่มีราย ชื่อของ อานะครับก็เป็นเอกสารที่ทางฝ่ายสืบเนี่ยเขาทำขึ้นเอง เราก็ต้องซักให้ได้ว่าอันนี้เป็นเอกสารที่ทำขึ้นเอง และไม่มีลายเซ็นของ คุณอานะครับไม่มีลายเซ็นของคุณอา นี่ก็ถามค้านให้ได้ทีนี้ไอ้สิ่งที่มันน่าแปลกอีกหนึ่งที่เราพบตรงนั้นนะครับปรากฏว่าวันที่ที่ทำบันทึก การสืบสวนเนี่ยนะครับเป็นวันเดียวกับที่ ตัวจำเลยคือคุณอาเนี่ยนะครับ อยู่ที่สภ.ที่กำลังสอบสวนอยู่กับ พนักงานสอบสวนยังอยู่ที่สภ.เป็นวันเดียวกันเพราะนั้นแต่ใน บันทึก คำให้การของ จำเลย ในชั้น คำให้การในชั้นสอบสวนนี่นะครับเขาให้การปฏิเสธ แต่ไอ้บันทึก ที่ทางฝ่ายสืบสวนทำขึ้นนะครับปรากฏว่าเขารับสารภาพแล้วก็ไม่มีลายเซ็น ของ จำเลย มันก็ขัดแย้งกันระหว่างคำให้การในชั้น สอบสวนกับ บันทึก กับผลบันทึกการสืบสวนนี่นะครับของตำรวจที่ทำขึ้นมาเองมันขัดแย้งกัน ส่วนไอ้บันทึกการสืบสวนเนี่ยไม่มีลายเซ็น แต่บันทึกคำให้การเนี่ยที่ปฏิเสธมีลายเซ็นของ จำเลย นะครับว่าเขาให้การปฏิเสธทั้งที่ อยู่ในที่เดียวกัน นะครับเราก็ถามค้านให้ได้ว่า คุณก็สามารถที่จะไปให้เขาเซ็นได้นี่ นะครับเขาก็อยู่ที่สถานีตำรวจไอ้บันทึกการสืบสวนเนี่ยนะครับ ทางฝ่ายตำรวจเขาก็บอกว่าเป็นบันทึกที่ ทำขึ้นมาเองไม่ต้องให้เขาเซ็นอันนั้นก็แล้วแต่เขาแล้วแต่ทางฝ่ายตำรวจเขาจะตอบเราก็ต้องถามค้านไว้ได้ นะครับว่าเป็นเอกสารที่คุณทำขึ้นฝ่ายเดียว แล้วมันก็ขัดแย้งกับ บันทึกคำให้การอันนี้ก็ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็คือรายการโทรศัพท์ นะครับที่เขานำเสนอเข้ามา เป็นรายการโทรศัพท์ที่ ขณะ ก่อนที่จะถูกจับกุมนะมีใครโทรเข้ามาบ้างนะครับก็จะมีสายที่เขียนว่า R R R โทรเข้ามาหา ตัวหลานที่ถูกจับนั่นครับ ซึ่งก็เป็นลิสต์รายการโทร ก็ไม่มีสามารถระบุได้ว่าเขาโทรเรื่องอะไรอันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับแต่ที่ไฮไลท์จริงๆก็คือ เราต้องถามให้ได้ว่าหลังจากที่ผู้จับกุม เห็น โทรศัพท์ที่ระบุชื่อว่าอาโทรเข้ามาของโทรศัพท์หลานเนี่ยนะครับโทรกลับไปก็ไม่มีคนรับ ต้องถามค้านตรงนี้ให้ได้ นะครับเพราะฉะนั้น ศาลก็ให้เหตุผลว่าพยานโจทก์ที่นำเสนอมานี่นะครับ ก็ยังมีเหตุสงสัยอยู่ว่า ทางฝ่ายอาเนี่ยเป็นคนโทรมา หรือเปล่า นะครับเป็นคนโทรมาหรือมีส่วนร่วมไหมเพราะไม่มีพยานเชื่อมโยงอะไรไปกับเขาเป็นเพียงคำซัดทอด ของหลาน ถึงแม้ว่าจะเป็นการซัดทอดทันทีทันใด นะครับแต่ก็ยังมีเหตุสงสัยอยู่สิ่งที่น่ากลัวก็คือซัดทอด ทันทีทันใด นะครับทางฝ่ายตัว R เองก็นำเสนอว่าเขาเปิดร้านคาราโอเกะ นะครับมี พนักงานซึ่งเป็นคนต่างชาติเนี่ยครับ คอยบริการลูกค้าแล้วก็เขาจะมีโทรศัพท์เครื่องนี้เอาไว้ในร้าน นะครับ แล้วเขาก็มีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง ต้องพิสูจน์นำเสนออย่างนี้นะครับ เครื่องหนึ่ง แล้วเครื่องนี้เอาไว้ที่ร้านส่วน พนักงานจะเป็นคนโทรส่วนใหญ่จะเป็นพนักงานเป็นคนโทรหาลูกค้าหรือใช้โทรศัพท์เครื่องนี้อันนี้ก็คือเรานำเสนอเข้าไป นะครับเพื่อประกอบกับที่บอกว่า ไอ้ที่คำว่า R โทรมาเนี่ยนะครับ มันจะเป็น R หรือไม่นี่ก็ไปสนับสนุนข้ออ้างของเราตรงนี้ซึ่งคดีนี้ ศาลชั้นต้นก็พิพากษา ยกฟ้อง นะครับยกฟ้องตัวคุณอานะครับส่วนหลานเนี่ยก็รับสารภาพก็ติดไปนะครับส่วนหลานที่รับสารภาพ อาเนี่ย ปฏิเสธศาลพิพากษายกฟ้อง โจทก์อุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ก็ยังพิพากษายืน นะครับพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นคือพิพากษา ยกฟ้อง จำเลยคือคุณอานี่นะครับแล้วก็จากนั้นคุณอาก็ได้ ออกมาจากเรือนจำได้เสรีภาพมา ก็เล่าเป็นประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันหากสนใจนะครับก็เข้ามาติดตาม ช่องนี้นะครับกดแชร์กดไลค์ กดหัวใจเซฟคลิปนี้ไว้ดูแล้วก็ ติดตาม คลิปต่อไปนะครับก็จะมีเรื่องราวมามันๆมาให้เล่าให้เพื่อนๆได้ฟังอีกครับสวัสดีครับ